ยายดีใจได้ร่องน้ำแล้ว
ดีใจ ที่ได้ร่องน้ำเสร็จแล้วสวยด้วย
มานั่ง ดูคนเขาทำงาน บนสี่แยกนะคะก็ทางเข้าออกบ้านตะเมายังเดินทางได้ปกตินะคะยกเว้นฝั่งตรงร้านยายตุ๋ยนะคะบ้านยายตุ๋ยตะลื่นแล้วก็ร้านยายสเลนนะคะ เข้าออกไม่ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้ติดทำรางน้ำนะคะ ก็สามารถเลี่ยงเส้นทางได้นะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบเนาะเพราะขณะนี้นะคะวันที่25 สิงหานะคะก็มีการทำรางน้ำนะคะทางเข้าออกเข้าได้แค่บ้านตะเมานะคะฝั่งนู้น
หัวหน้า
นะคะเข้าได้แต่ฝั่งนู้นนะคะ
ผู้หญิงกับผู้ชาย
ทางนี้ก็
นี่ไงคนเล็กเขา
ยังออกเข้าออกไม่ได้นะคะติดรางน้ำบ้านยายสเลนบ้านยายตุ๋ยนะคะ
คนใหญ่
ตอนนี้นะคะรางน้ำก็สองฝั่งแล้วนะคะฝั่งนี้นะคะ ครบหมดแล้วนะคะทั้งสองฝั่งบ้านคุณยายลีนะคะ สี่แยกเสร็จแล้วนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วสำหรับสี่แยกนะคะสามารถเดินทางเข้าออกได้แล้วนะคะตอนนี้ วันก่อนคือเขาขุดเนาะ นะคะก็เดินทางได้ปกติแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะคะวันที่25 สิงหานะคะ วันนี้รางน้ำก็ตามที่เห็นนะคะสองฝั่งนะคะคุณยายก็มานั่งลุ้นนะคะมาดูเขาทำรางน้ำความเจริญมาถึง หน้าบ้านเราแล้วนะคะตอนนี้นะคะ ถึงบ้านหญิงแล้วถึงบ้านหญิงแล้ว
ไอ้หนึ่งตั้งหน้าบางอู้
ถึงบ้านนู้นหรือยัง
โอ้
ถึงบ้านนู้นหรือยังรางน้ำ
ยัง
ยังเหรอ ได้80 ล้านหรือยัง
ยัง
นะคะก็ตามที่เห็นนะคะหน้าบ้านพี่แกะพี่เทพนะคะแล้วก็ ทางร้านครูสมชายนะคะตอนนี้ถึงหน้าร้านครูสมชายยายสเลนร้านล้างรถนะคะ ก็ถึงจุดตรงนี้ ยายก็มานั่งลุ้นยายตุ้ยดีใจไหม
ดีใจ
ต่อไปเรารดน้ำหน้าบ้านใช้น้ำไม่ต้องเดือดร้อนแล้วเนาะ ล้างรถก็ลงท่อได้เลยนะคะ ล้างรถก็ลงท่อได้เลย สบายสบาย ขนมจีนชมบรรยากาศ ขนมจีนเจ้าไหนคะยายตุ๋ย
เจ้ายายมุน
ยายมูลนะคะอร่อยนะคะเส้นสวย อุดหนุนได้นะคะ ทางไปบ้านตะเมา
น้ำยาอร่อย น้ำยาก็อร่อยเส้นสวยเส้นขาว
งบนี้เท่าไหร่งบนี้เท่าไหร่
50 บาทเอง
50 บาทเองกินได้ตั้งเยอะขนมจีน1 กิโลเนาะคุณยาย เจ้านี้ไหน เห็นหลายคนบอกว่าอร่อย
30 บาท
นี่ เสือนี่สวยนะคะสวย เราก็กินไปดูบ้านเมืองไปความเจริญเสิร์ฟถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ ความเจริญเสิร์ฟถึงหน้าบ้านแล้ว
เสียบนเส้นทาง สายแคบแคบเว้นไว้ให้มา ผู้เดิน ผู้ล่อสระเอือกเลือกไม่ได้
ลำเคน ทำดีๆนะหน้าบ้านพี่อ่ะ เฮ้ยฝากฝังเองไว้แล้วนะแม่เองมาเฝ้าทำงานเนี่ย ทำไม่ดีแม่ตีเด้อ แม่มาให้กำลังใจเนี่ย หัวหน้าลำเคน ยายลีมาให้กำลังใจลูกหลาน ขับขี่กันอย่างระมัดระวังนะคะ ช่วงนี้เขตก่อสร้าง
เอ็งก็ตะโกนถามที่อยู่ใกล้แค่นี้เองมันก็ตะโกนถามจริงๆทำไมไม่เลิกครับ
ใครถาม
มวน
มวนไหน
จะเจอจ้ะ ก็เดินไปตรงนู้นมันก็ว่า
ตอนนี้ถึงนี่แล้วนะคะรางน้ำ
มันก็ถามว่าทำไมไม่เลิกครับ เมื่อไหร่จะเลิกกันได้ พวกเกิด
จะได้ล่องน้ำแล้ว ความเจริญมาถึงหน้าบ้านเราแล้ว ได้ล่องน้ำแล้ว ถึงหน้าบ้านแล้ววันนี้จะได้รางน้ำแล้ว
อ่านแต่ก่อนคือ